กดเหลืองตัวใหญ่ครับโอ้โห ตัวเอฟเอฟ ปลากระทิง โอ้โห โอ้ ปลากระทิงเลี้ยว โอ้ น้ำขุ่นตาแตก
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งติดตามด้วยนะครับ
ครับท่านผู้ชมก็มาเจอกับผมอีกแล้วนะครับ Pharn Diving ครับทริปนี้ก็พาท่านผู้ชมมาท้าทายอากาศหนาวอีกแล้วครับท่านผู้ชมสำหรับทริปนี้อุณหภูมิอยู่ที่ สิบห้า องศาเซลเซียสครับท่านผู้ชม <laughs> หนาวโคตรหนาวแล้วทริปนี้ก็พาท่านผู้ชมมาดำน้ำยิงปลาอีกเช่นเคยครับทริปนี้เป็นทริปพิเศษหน่อยครับท่านผู้ชมทริปนี้ผมพาท่านผู้ชมมาดำน้ำยิงปลาหาปลากดบ้างครับปลากดเหลืองบ้างครับ ลงหมายส่วนมากก็อาจจะเป็นปลานิลปลาชะโดซะส่วนใหญ่แหละครับท่านผู้ชมทริปนี้ เอฟ ซี ขอมาบอกว่าให้ผมช่วยทำคลิป ยิงปลากดบ้างครับทริปนี้เดินทางมาถึงหมายครับท่านผู้ชมหมายของเราที่ยิงอยู่นี้เป็นครับ หมาย ใต้ฝายใต้เขื่อนครับปรากฏตามหาปรากฏตามซอกหินตรงบริเวณนี้ครับ น้ำตรงนี้ยังไม่ค่อยใสเท่าไหร่นะครับท่านผู้ชมยังคงต้องรออีกสักหน่อยครับ ช่วงนี้ ตามเขื่อนต่างๆน้ำขุ่นน้ำแดงครับเนื่องจากตะกอนด้านล่างดันขึ้นทำให้น้ำขุ่นครับตามเขื่อนลงไม่ได้ครับช่วงนี้เนื่องจากอากาศหนาวครับทริปนี้เดินทางมากับทีมงานและแรงฟิชชิ่งมี ผู้กองแล้วก็น้องจีมากันสามนายครับ มาดูอุปกรณ์ครับท่านผู้ชมอุปกรณ์ที่เราใช้วันนี้ ผมจะเน้น ตัวนี้ครับท่านผู้ชม ตัว อีจึกเรียกอีจึกหรือเปล่า <laughs> เป็นสามทางครับอีจึกไว้ สำหรับ งานปรากฏโดยเฉพาะครับทีมงานก็ แต่งของแต่งตัวแต่งของกันอยู่ <laughs> ไปท่านผู้ชมพร้อมแล้วไปท้าทายอากาศหนาวด้วยกันนะครับ ลุยกันเลยครับ let's go คนเหลืองตัวใหญ่ครับโอ้โห ตัวเอฟเอฟ โอ้ อยู่ในซอกลึกๆครับท่านผู้ชม โอ้ยปลากดเหลือ <laughs> ยอดเลย โอ้ กดเรือ โอ้ยอดเลย ปลากระทิง โอ้โห โอ้ ปลากระทิงตัวนี้ สวยๆเลยครับ อืม เออ ตัวเดิมหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ปลากระทิงโอ้โห สุดยอดเลยครับ ปลากระทิงเลี้ยว น้ำเชี่ยวมากครับ ดู โอ้โห ปลากระทิง ยอด ยอดยอด ปลาบู โอ้โห อยู่ในซอกลึกๆครับ ปลาบู ยอดเลย ครับท่านผู้ชม สำหรับทริปนี้ มาดำหมายนี้ น้ำค่อนข้างเชี่ยวครับท่านผู้ชม น้ำเชี่ยวเอาไม่อยู่แล้วครับคนเอาอยู่ <laughs> ปลากดก็เจอห่างๆครับท่านผู้ชม แต่ละตัวก็อยู่ในซอกลึกๆครับ ไม่เจอนะครับปลากดอยู่ข้างนอกครับ น่าอาจจะเป็นเพราะ นานานักดำปลาเข้ามากันบ่อยครับท่านผู้ชมสำหรับผลงานนะดำประมาณ ชั่วโมงกว่าๆท่านผู้ชมคลิปนี้ไม่ค่อยเจอปลานะครับดูผลงาน ปลากดเหลือง ปลากดเหลือง <laughs> ปลากดเหลืองแล้วก็มีปลา ปลากระทิงมา สองแต้ม ปลากดเหลืองตัวไม่ค่อยโตครับตัวก็ ไซส์ นี่ครับสองตัวกิโล ตัวไม่ค่อยโตครับ โอ้ยไปท่านผู้ชม เราล่องดำไปทางนู้นครับเราเอารถจอดไว้ด้านล่างครับอีกลำนึงไปดูกันต่อนะครับท่านผู้ชม Let's go ครับท่านผู้ชม มาทริปนี้มา ตามล่าหาปลากดไม่ค่อยเจอปลากดเลยครับ ปลาก็หายากน้ำก็เชี่ยวครับท่านผู้ชมน้ำก็ไม่ค่อยใสแล้วครับท่านผู้ชม มาดูผลงานชั่วโมงกว่าๆกับทีมงาน
ล็อกเดี๋ยวของแม่นะ
คุณจีลบหน่อย ให้ท่านผู้ชมดูผลงาน <laughs> นี่ครับท่านผู้ชม ปลากด ได้กี่ตัวนะ สามสี่ห้าตัว
ไอ้เสียรถหนี
ปลากดเหลืองแล้วก็ผมยิงปลากระทิงมา
ตักไว้
สองตัว ปลากระทิง ปลากระทิง ปลากระทิงครับ เดี๋ยวเราย้ายหมายจากด้านล่างนี้ มาลงข้างบนบ้างครับท่านผู้ชมข้างบนก็น้ำไม่ค่อยใสแล้วครับเดี๋ยวลงอีกสักครึ่งชั่วโมงครับ ไปดูว่า ข้างบนจะมีตัวให้เรายิงหรือเปล่าครับ ทีมงานก็เริ่มจะหนาวแล้ว <laughs> อากาศเย็นมากครับท่านผู้ชมไปลุยกันต่ออีกครึ่งชั่วโมงครับลุยกันเลย let's go โอ้ย โดนน้อย ปล่อยไปก่อน <laughs> ตัวไม่โตครับ โอ้ ดูไหม ไหมของเรา เป็นป่าครับตัว โอ้โหดูโคตรรกเลย โอ้ยสุดยอดเลย โอ้โหติดกอไผ่ใต้น้ำน้ำไม่ใส ยังไงดี <laughs> ว่า ยอด โอ้ น้ำขุ่นตาแตก โอ้โหน้ำโคตรขุ่นเลยครับชัว สุบ ใส่กับโล ยอดเลย ครับท่านผู้ชม คงจะขึ้นแล้วครับ น้ำหมายนี้ไม่ใสเลยครับท่านผู้ชม <laughs> บอกเลยว่าน้ำไม่ใสครับ น้ำด้านล่างก็ลึกเย็นด้วยครับ สำหรับทริปนี้ ยิงประมาณ เกือบครึ่งชั่วโมง ไม่เจอปลานะครับท่านผู้ชมดู ผลงาน ที่นี่ ปลากระสูบ ปลาหมอ ตะกับดูได้มาสามแต้ม <laughs> โอ้ยหมายนี้โอเคครับท่านผู้ชมเดี๋ยวกลับมาแก้มือใหม่ครับหมายนี้ปลาเยอะนะครับแต่น้ำยังไม่ค่อยใสครับไปท่านผู้ชมดูผลงานรวมนะครับปิดโก ครับท่านผู้ชม ขึ้นน้ำกันแล้วครับสำหรับทริปดำน้ำยิงปลาน้ำปวนครับสำหรับทริปนี้ มาเจอปลาเล็กส่วนใหญ่ครับท่านผู้ชมปลาใหญ่ไม่เจอเลยครับ มาดูผลงานในทริปนี้ผมมาทำภารกิจมาตามล่าหาปลากดปลากดเหลืองก็ไม่ค่อยเจอแล้วครับมาดูผลงานในทริปนี้กับทีมงาน นะครับ ปลากดเหลืองได้มากี่แต้มนะ หกเจ็ดแต้ม <laughs> ดูใส่กับปลากดเหลืองตัวไม่โตครับหมายนี้บอกไว้เลยว่าปลากดเหลืองตัวไม่โตครับแล้วก็ ทีมงานยิงปลาชะโดมา ปลากระสูบ หมอตะกับ ปลากระทิงดูปลาหลากหลายชนิดมากครับท่านผู้ชมชะโดกดเหลืองปลาบูกระสูบ ปลาหมอตะกับปลากระทิงโอ้ทริปนี้ ได้มาหลายชนิดครับแต่ได้น้อยครับท่านผู้ชม <laughs> ครับสำหรับทริปนี้ก็พอมีคลิปสั้นๆมาฝากท่านผู้ชมครับสำหรับเพื่อนๆที่เข้าดูใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปใหม่ๆต่อไปด้วยนะครับ Pharn Diving ครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งติดตามด้วยนะครับ